ก็สวัสดีครับ ผมหนุ่มอยู่กับช่อง Num Simen อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวฟีเจอร์ขอสินค้ารีวิวฟรีนะครับจากร้านค้านะครับของตัว Shopee Affiliate นะครับ ตรงนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับอ่าเป็นเวลาเราจะขอสินค้ามารีวิวฟรีนะครับ ก็จะเป็นตัวฟีเจอร์ขอสินค้าฟรีนะครับจากร้านค้าต่างๆนะครับ ตอนนี้ทาง Shopee ให้ มีคำขอเข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนี่เป็นกล่องของขวัญนะครับ แล้วก็สินค้ารีวิวฟรีเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถขอได้นะครับ ซึ่ง วิธีการ สมัครหรือกดขอนะครับ ก็จะมีมีวิธีดังนี้นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว ช่องทางตัว Affiliate ของเรานะครับ ก็คือหน้าจอ Affiliate ของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ ตอนแรกนะครับมันก็จะยังไม่มีตัวสินค้าฟรีเด้งขึ้นมาอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ก็กดเข้าไปตรงตัวแคมเปญนะครับ เห็นไหมครับที่มีถ้วยทองนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปตัวแคมเปญนี้ได้เลยนะครับอ่า พอเพื่อนๆคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีตัวแคมเปญต่างๆนะครับ แคมเปญ Affiliate ต่างๆเลยนะครับ จนมาถึงนี่ Shopee ตัว Affiliate Free Sample นะครับ ก็คือฟีเจอร์ สินค้ารีวิวฟรีนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถนะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัว ฟีเจอร์สินค้ารีวิวฟรีนะครับอ่าก็จะมีว่า อ่าทำยังไงบ้างนะครับ เราก็เลื่อนดูรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับ เพื่อนๆอ่าพอเราเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือก่อนที่เพื่อนๆอ่าก็คือเงื่อนไขการใช้สิทธิ์นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ต้องมียอดผู้ติดตามนะครับ ขั้นต่ำ สามพัน คนนะครับอ่าเป็นต้นไปนะครับ ก็สิ่งที่เราผูกไว้ไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook หรือ Instagram X นะครับ ที่หรือ YouTube นะครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผูกไว้นะครับ จะต้องมีผู้ติดตามขั้นต่ำนะครับ สามพัน คนขึ้นไปเนาะ สองนะครับ ต้องมีโซเชียลนะครับ ที่ลงทะเบียนไว้กับทาง Shopee Affiliate นะครับ ขั้นต่ำครับอย่างน้อยนะครับ หนึ่งช่องทางนะเพื่อนๆอ่า พี่เพื่อนๆพี่ๆก็ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ สามนะครับ หากเงื่อนไขข้างต้นไม่ใช่ฟีเจอร์ก็คือเพื่อนๆอ่า สามารถกรอกแบบฟอร์มทาง ฝ่ายบริการลูกค้าหลังบ้านได้เลยนะครับ ก็จะมีตรงจุด แนะนำให้เราส่งเข้าไปนะครับทางอีเมลนะครับ หรือทาง ไลน์ ของทาง Shopee นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่า ไลน์ Shopee ตัว Affiliate เนี่ยครับมันจะมีแยกออกมาต่างหาก ผมก็ทำตัวคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วนะครับ ก็สามารถไปหาได้ตรงนั้นนะครับดีนะครับ ก็คือตัวหากรับลิงก์รับสิทธิ์แล้วมีคำขอที่ไม่ได้ส่งลิงก์โพสต์นะครับ มากกว่า สองคำขอ หรือมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ต่ำกว่าค่ากำหนดของ Shopee นะครับ ถ้า เค โอ แอล ก็จะโดนปลดออกจากระบบนะครับ ก็คือสินค้าที่จะมารีวิวนะครับ แล้วเราไม่รีวิวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี สี่ ข้อตามนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงื่อนไขหรือสิทธิ์เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ตามนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดตรงส่งคำขอด้านล่างได้เลยนะครับ อ่า พอเพื่อนๆนะครับ ส่งคำขอนะครับ ก็จะมีตัวอ่าห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็จะมีอีเมลนะครับ ส่งมาให้เพื่อนๆนะครับ ว่ายินดีด้วยได้รับสิทธิ์ฟีเจอร์ สินค้ารีวิวฟรีนะครับอ่าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอ่า อ่ะพอเราได้อีเมลแล้วนะครับ ก็จะมีตัว pop up นะครับ สินค้ารีวิวฟรีนะครับ ขึ้นมาตรงซ้ายมือนะครับ หน้าตาแบบนี้ครับเพื่อนๆอ่าก็จะประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็สามารถ ส่ง คำขอสินค้ารีวิวฟรีได้เลยนะครับอ่า ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะมี ตัวอ่า affiliate เป้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว free sample นะครับ อยู่ด้านล่างครับ mission ก็คือจะเป็นตัวเป้าหมายเอ่อเป้านะครับ ที่ให้เราได้ทั้งของนะครับ ได้ทั้งค่าคอมนะครับ ได้ทั้งของก็คือได้ของรีวิวด้วย แล้วยังได้ค่าคอมนะครับ เพื่อนๆก็โบนัสสูงสุดถึง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถกดแล้วเข้าไปสมัครนะครับทำตามรายละเอียดตรงนั้นได้เลยนะครับอ่า บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ การการสมัครตัวฟีเจอร์ขอสินค้ารีวิวฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปขอได้เลยเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีทริคอะไรที่มันมาใหม่ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย